สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่สิบเมษายนนะครับ เป็นสูตรสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับขอฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่นำมาแบ่งปันเป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับสูตรเดินมาทั้งหมดสี่งวดนะครับยังไงก็พิจารณากันดูนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบมองผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็สูตรจะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก หนึ่งห้านะครับเราจะใช้ผลรางวัล ในงวดที่ออกสองสี่มาคำนวณนะครับ อันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ส่วนจะมาหรือไม่มาจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ วิธีคิดสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งและบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งขออภัยนะหลักพันหนึ่งครั้งนะครับ ก็บวกรวมแต้มกันได้เท่าไหร่ก็ บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ เราก็จะได้หนึ่งบวกเจ็ดนะครับเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์นะครับเราก็ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับเราจะใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งบวกหกคงที่นะครับ เราก็ได้ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกคงที่เป็นห้านะครับ แล้วก็ลบหนึ่งแต้มนะครับเป็นสี่ เราก็ได้ห้ากับสี่นะครับจับชุดนะครับก็จะเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับ หนึ่งห้าและหนึ่งสี่ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกหนึ่งห้านะครับสองตัวล่างออกหนึ่งห้า ก็เข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับเราได้เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ หนึ่งกับสอง สูตรที่สองนะครับได้สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับสี่บวกหกคงที่นะครับ ก็จะเป็นศูนย์นะครับลบหนึ่งแต้มก็เป็นเก้า จับชุดนะครับก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้านะครับ สองศูนย์และสองเก้า ผลรางวัลงวดถัดมาสองตัวล่างออกหนึ่งเก้านะครับก็เข้าเป็นงวดที่สองนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สองนะครับศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกคงที่นะครับ ก็เป็นเจ็ดนะครับลบหนึ่งแต้มก็เป็นหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก แปดเจ็ด แปดหกนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกหกแปดนะครับงวดนี้เข้าตัวกลับนะครับ งวดต่อมานะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้านะครับ เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกหกคงที่ได้เก้านะครับ ก็จะเป็นห้าเก้า ห้าแปด หกเก้า หกแปดนะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออกเก้าห้านะครับก็มาตัวกลับ เข้าทั้งหมดสี่งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่ทางช่องได้ คำนวณขึ้นมานะครับตามหลักคณิตศาสตร์นะครับ สูตรจะเดินต่ออีกหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับย้ำทุกคลิปนะครับเป็นเพียงแค่แนวทาง ให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันอีกครั้งนะครับ มาดูงวดต่อมานะครับสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับ เราก็ได้สี่ กับห้านะครับ สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกหกคงที่นะครับก็จะเป็นแปด ลบหนึ่งแต้มเป็นเจ็ดนะครับ จับชุดนะครับ สี่แปด สี่เจ็ด ห้าแปด ห้าเจ็ดนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ แต่ทีนี้นะครับเมื่อได้สี่ชุดแล้วนะครับบางท่านอาจจะอยากหาตัวเน้นนะครับ เราก็จะลองทำดูนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับแต่มันจะมาตามสูตรที่เราคำนวณ อีกหรือไม่นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะผมก็ไม่รู้นะครับว่าสูตรนี้มันจะเดินหรือเปล่านะครับ ย้ำนะครับว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ วิธีคิดหาตัวเด่นนะครับเราก็จะหาอีกหนึ่งสูตรนะครับมาดูตัวที่ซ้ำกันนะครับ <coughs> ขอไปนะครับ วิธีคิดนะครับผมจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักแสนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนปากกาหน่อยนะครับเปลี่ยนสีหน่อยเดี๋ยวจะงงนะครับ หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยขออภัยนะครับหลักแสนบวกด้วยหลักพันนะครับหนึ่งครั้งนะครับแบบนี้นะครับแล้วบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ เราจะได้หนึ่งบวกสองเป็นสามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่กับห้านะครับ ก็ในงวดนี้ชนตัวเด่นสองตัวนะครับคือสี่กับห้านะครับ ชนที่สี่กับห้านะครับเราก็นำไปรูดนะครับสี่กับห้า งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ก็ชนอีกแล้วนะครับเราก็เลือกเก้ากับศูนย์ไปรูดนะครับ งวดต่อมานะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดกับเก้านะครับ งวดนี้ชนแปดตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลออกแปดหกนะครับเราก็ได้แปดตัวนี้คือแปดหกกับแปดเจ็ดนะครับมันก็ได้แปดหกนะครับ งวดต่อมานะครับสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหนึ่งที่ได้เก้ากับศูนย์นะครับ ก็ชนที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ของเราก็จะเป็นห้าเก้ากับหกเก้านะครับ รางวัลออกเก้าห้านะครับ พอเป็นแนวทางสั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดปัจจุบันนะครับก็คือสองบวกเก้า เป็นหนึ่งนะครับสองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับได้ สองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองกับสามไม่ชนอีกเอาเอาแล้ว ผมจดผลรางวัลถูกหรือเปล่าเนาะ จดได้สามบวกเก้าเป็นสอง เดี๋ยวจะจดผลรางวัลผิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะครับ ครับก็ไม่ผิดนะครับผลรางวัลถูกนะครับ แต่งวดนี้ได้สองกับสามนะครับไม่ชนนะครับวางกรอบขออภัยด้วยนะครับ ตอนทำมันทำไมคำนวณได้สามกับสี่นะครับ ก็ได้สองกับสามนะครับก็ไม่ชนนะขออภัยด้วยนะครับ ก็ให้ยึดสูตรนี้เป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าสูตรตัวชนนี่คิดมาหาเพื่อคัดนะครับ คิดขึ้นมาเพื่อจะคัดให้มันเหลือน้อยชุดนะครับ ตอนที่คิดมันก็ชนมาครับตอนคิดอยู่มันก็ได้สามกับสี่นะครับ อาจจะบวกผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับพิจารณากันดูนะครับหากใครจะ กันไว้ที่สองแปด สองเจ็ด สามแปด สามเจ็ดก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชุดสองตัวล่างสี่ชุดนะครับ ทีนี้นะครับผมยังมีให้อีกหนึ่งสูตรนะครับก็คือเป็นสูตรสองตัวบนล่าง วิ่งบนล่างสองตัวนะครับก็จับกับเลขไหลนะครับ ยังไงก็รับชมกันอีกหนึ่งสูตรนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ก็เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับที่ลงใน Facebook นะครับ ให้ไว้งวดที่ผ่านมานะครับเป็นสูตรทดลองงวดแรกนะครับ อันนี้ก็ลงให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับวิธีคำนวณ ก็ยกตัวอย่างมาแค่ สี่งวดนะครับ วิธีคิดก็ตามนี้เลยนะครับเราจะใช้หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยนะครับบวกรวมแต้มกันนะครับ แล้วก็หลักสิบกับหลักหน่วยบวกรวมแต้มกันแล้วก็นำทั้งสองสูตรมาบวกกันนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสามนะครับ สามบวกสองเป็นสอง สองบวกศูนย์เป็นสองนะครับ อันนี้ก็สามบวกสี่ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้านะครับ อันนี้ก็หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นศูนย์ ห้าบวกเก้าเป็นสี่นะครับแล้วก็ เจ็ดบวกหกเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง ศูนย์บวกสี่เป็นสี่นะครับแล้วก็จะ สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกห้า เป็นเจ็ดนะครับแล้วก็สี่บวกห้าเป็นเก้า นี่ครับจากสูตรนะครับเราก็จะได้สามบวกสองนะครับ เท่ากับห้าเดินหน้าหนึ่งแต้มเป็นหกนะครับ ทุกสูตรนะครับที่ไม่ชนแปดเก้าศูนย์เราจะจับด้วยเลขไหลคือแปดเก้าศูนย์นะครับอันนี้คือแนวทาง เท่านั้นนะครับ เราก็ได้ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับหกแปด หกเก้า หกศูนย์ ผลรางวัลนี้ก็ถัดมาออกหกเก้านะครับ ก็มาที่เลขหกนะครับ บางทีก็จับกันเข้านะครับย้ำนะครับแปดเก้าศูนย์นะครับไหลอยู่ตอนนี้แต่บางทีมันก็จับไม่เข้าก็มีนะครับก็ไปทำย้อนหลังกันดูนะครับ งวดต่อมานะครับได้เก้าบวกห้านะครับ ได้สี่กับห้า วันนี้ก็จับเลขไหลนะครับแปดเก้าศูนย์ก็จะเป็นสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้านะครับก็มาที่เลขห้า อันนี้คือจับ จับตัวเข้านะครับอันนี้มาห้ากับหกนะครับมาสองตัวแต่ว่าจับตัวที่ประกบเข้านะครับคือหกเก้า ทีนี้ก็ศูนย์บวกสี่นะครับ จะได้สี่กับห้า ก็จับเหมือนเดิมนะครับสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกแปดสี่ แปดศูนย์สี่นะครับหมายเลขสี่นะครับ งวดต่อมานะครับก็ได้หนึ่งบวกสี่นะครับ ได้ห้ากับหกนะครับ ก็จับชุดได้แปดเก้าศูนย์นะครับห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับผลรางวัลออกเก้าห้านะครับมาที่เลขห้า และงวดประจำวันที่สิบนะครับ สามบวกเก้าเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะครับเราก็ได้เจ็ดบวกเก้านะครับ ได้หกกับเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น จับตามสูตรไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางอีกหนึ่งแนวทางเท่านั้นนะครับ ชอบก็นำไปใช้ก็ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ อาจจะพูดหลายครั้งนะครับว่าผมไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะครับผมทำให้ดูตามสูตรที่ผมคำนวณ ให้เพื่อนสมาชิกได้นำไปพิจารณากันนะครับ ก็ย้ำเตือนอยู่เสมอนะครับว่าสูตรมันมีเข้ามีหลุดนะครับอาจจะมีหลากหลายแนวทางให้เพื่อนได้นำไปพิจารณากัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ